ก็วันนี้เป็นฉากสุดท้ายของ KR สีน้ำเงิน เดี๋ยวเราจะมารื้อ renovate ใหม่ทั้งหมดเลย ตอนนี้เนี่ยสภาพรถยังปกติเลยจะถ่ายคลิปให้เจ้าของรถดูก่อน ตอนที่ยังก่อนที่จะทำนะว่าเป็นสภาพนี้ เดี๋ยวหลังจากนี้จะรื้อมาทำสีโครงใหม่ แต่ตัว body สีเดิมนะเพราะสียังใหม่อยู่ เดี๋ยวจะขัดให้ เดี๋ยวมาดูสภาพรถกัน เอ๊ะดู นี่ดูสีโครง โครงมันค่อนข้างแย่นะ ไม่จบ เดี๋ยวจะเปลี่ยนมาทำสีดำแววสวยๆเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวทำเอาฝาเครื่อง ไปทำซ้ายขวาด้วย ดูสภาพรถก่อน ตอนนี้ก่อนจะรื้อนะ ประมาณนี้ ประมาณนี้เลย นี่นะ ล้อทอง แต่ว่ามันหลายอย่างนะ ประเด็นมันยังมีอีกหลายอย่างนะครับ ทะเบียนอะไรโอเค แต่ว่าเบรกหลังก็ไม่ติด เบรกหน้าก็ไม่ติดนะ เบรกหน้ามันค้างก็เลยไล่เบรกใหม่เงี้ย เดี๋ยวจัดการให้ เดี๋ยวเบื้องต้นตอนนี้เนี่ย ตัวเครื่องเนี่ยโอเคละสมบูรณ์และพร้อมประกอบ แต่เหลือตัวโครง ทีนี้เจ้าของก็เพิ่มงบมา ตอนนี้ก็รู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณเกือบ 30,000 บาทแล้วที่ว่าโอนเงินมา ก็จริงๆแล้วในการจัดสภาพรถงบ 30,000 เนี่ย มันก็ไม่จบหรอก แต่ว่าโอเคในระดับหนึ่งคือเราก็รับเรื่องไว้ คือทำโปรเจกต์ยาวๆ เราอาจจะคิดค่าแรงน้อยๆอะไรเงี้ย โอเค เดี๋ยวหลังจากสภาพนี้เราจะมาทำสีกัน เดี๋ยวตามมาดูแล้วกันว่าหลังจากนี้เป็นยังไง ส่วนคันอื่นก็รีวิวเรื่อยๆครับ โอเค ตามนี้ครับ KR สีน้ำเงิน แล้วเจอกันครับ